วันนี้มาแนะนำแอปตัดต่อวิดีโอบนโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นแอปที่ใช้งานง่ายแล้วก็ไม่มีลายน้ำใช้ได้ทั้ง 2 ระบบนะครับ ทั้ง Android ทั้ง iOS ไปดูกันครับว่ามันใช้ง่ายอย่างไรบ้างครับ แอปที่จะแนะนำนะครับก็คือแอปตัวนี้ครับ แอปรูปปลานะครับ VLLO จิ้มเข้าไปครับ เมื่อเข้ามาหน้าแอปแล้วนะครับ ให้เราทำการตัวปุ่มแดงเห็นไหมครับ เริ่มโครงการใหม่เลยครับ จิ้มเข้าไป เมื่อเราเริ่มโครงการใหม่เสร็จนะครับ ให้เราเลือกวิดีโอที่เราจะนำมาตัดต่อนะครับ นี่ก็จะมีตรงปุ่มด้านล่างนะครับ ก็จะมีทั้งหมดก็คือภาพถ่ายในโทรศัพท์เราทั้งหมดนะครับ ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งมันจะปนกัน แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับ เป็นวิดีโอ ก็จะเป็นวิดีโอทั้งหมดที่เรามีอยู่ในโทรศัพท์เรานะครับ เลื่อนมาอีกครับ เป็นรูปถ่ายหรือว่าเป็นไฟล์คลิปนะครับ นอกจากวิดีโอหรือภาพถ่ายในโทรศัพท์เราแล้วนะครับ เรายังสามารถเลือกจากแอปได้ด้วยครับ VLLO Stock ตรงแถบด้านบนนี้ครับ นี่ครับ VLLO Stock นี่ จะมีให้เราเลือกใช้อันแบบที่ไม่มีลูกกุญแจนะครับ ถ้ามีลูกกุญแจล็อกเอาไว้อันนี้คือเราใช้ไม่ได้ เราจะใช้ได้ในกรณีที่เราต้องเสียสตังค์ให้เขาครับผม ก็ไม่ต้องไปใช้อะไรมากหรอกครับ เท่าที่เขาให้มาก็ค่อนข้างจะเยอะนะ นี่ครับ มีตัวนับถอยหลัง มี intro มีเกม มีแบบไซไฟ แบบพื้นหลัง เลื่อนๆดูครับ เลื่อนๆดูอันไหนที่มันฟรี อันไหนสวย แบบ glitter ฤดูกาลค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันนี้ผมกลับมาที่ตัวล่าสุดก็แล้วกันนะครับ จะเลือกวิดีโอที่เป็นของเราเองนะ เลือกตัวนี้แล้วกัน เลือกหนึ่งอัน แล้วก็ลูกศรสีแดงไปจึง เสร็จแล้วมาถึงตรงนี้นะครับ การตั้งค่าเนี่ยก็จะตั้งชื่อโปรเจกต์ก็ได้ ตั้งชื่อไอ้โปรเจกต์ของเรานะครับ อันนี้คือตั้งชื่อว่าครั้งแรกนะ ตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน first นะ ง่ายๆ โอเค ติ๊กขึ้นมาถูกไป ได้ชื่อว่า first นะครับ แล้วก็ด้านล่างมาอีกนะครับ อีกแถวหนึ่งก็คืออัตราส่วนหน้าจอ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ จะเอาแบบ4:3 3:2 อันนี้ก็ดูเอานะครับ โดยปกติก็จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนี่แหละครับที่เราจะใช้ ผมก็ใช้แนวนอนนี่แหละนะ แล้วก็แถวลงมาอีกครับ โหมดเนื้อหาเนี่ยจะใช้แบบพอดีนะครับ หรือแบบเติมแบบนี้ แบบตรงกลาง ผมใช้แบบพอดี แล้วก็สร้างโปรเจกต์ไปเลยครับ ตึงเข้าให้ คราวนี้ ผมให้ดูตรงนี้นะครับ เมื่อเรามาถึงตรงนี้นะครับ บางทีเราก็จะงงๆใช่ไหม ผมให้ดูตรงนี้เลย ตรงเครื่องหมายด้านบนซ้ายนะครับ ด้านบนซ้ายเครื่องหมาย คำถามเนี่ยครับ จิ้มเข้าไป ตึ้ง เขาจะบอกเราหมดเลยครับ ว่าแต่ละปุ่มนั้นมีหน้าที่ทำอะไร เห็นไหมครับ นี่ บันทึกกับอะไรพวกนี้นะครับ มีบอกเราหมดเลย แต่ที่ ผมชอบจริงๆนะครับ มันก็คือตรงเพิ่มเติมครับ ปุ่มแดงเนี่ยครับ แดงขวาเนี่ยจิ้มเข้าไปนะ จิ้มเข้าไปเพิ่มเติมเสร็จปุ๊บ เขาจะมีบทเรียนบทช่วยสอนนะครับ แล้วบทช่วยสอนที่ผมชอบมากที่มันเป็นวิดีโอ นี่นะครับ มาดูด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีเป็นแฮชแท็กให้เรานะครับ แยกและตัดจิ้มเข้าไปแยกและตัด เราจะตัดคลิปยังไง นี่มีจิ้ม สอนเป็นวิดีโอเลย ผมเรียนรู้จากตรงนี้ โอ้โห อย่างง่ายเลยครับ เนี่ยจะแยกและตัดยังไงนี่เขาทำเป็นวิดีโอสั้นๆมาให้เราจิ้มตามเลยครับ จึ้ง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  จะเรียบเรียงใหม่ เรียบเรียงไง อ๋อ จับปล่อย แน่ ง่ายเลยครับ จะทำงานกับ storyboard จิ้มตรงไหนก่อน จิ้มตรงนี้ เลือก เลื่อน เลือกได้อีก เลือก2อัน แล้วเลื่อน ไปตรงไหนก็ได้ น่าน จะเพิ่มคลิปนะครับ มันจะเป็นแท็บนะ ถ้าจะเพิ่มคลิปเพิ่มยังไง จิ้มตรงไหนบ้าง ให้จิ้มเครื่องหมายบวกแล้วก็เลือกคลิปมา คราวนี้ตัวที่เป็นไฮไลท์เนี่ยผมชอบตรงนี้ครับ เพิ่มความเร็วและลดความเร็วทำ slow motion หรือว่าทำ speed ได้เลยครับ โดยที่จิ้มไปที่คลิป แล้วก็เลื่อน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 มาที่ อะไรนี่ ตัวความเร็วนะครับ ตัวเครื่องหมาย speed เนี่ยสามารถเริ่มเพิ่มความเร็วและลดความเร็วได้ อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับ นี่คือการ reverse หรือว่ากลับด้านนะครับ คือเล่นเดินหน้าถอยหลัง บางแอปบางตัวไม่ให้มานะครับ แต่แอปนี้ให้มา ไม่สามารถทำกลับหลังได้ เจ๋งมากครับนี่วิ่งถอยหลังนี่เห็นไหมครับ แล้วก็ยังสามารถทำ freeze frame ได้นะครับ คือหยุดเฟรมให้มันนิ่ง เลื่อนปุ๊บ แล้วให้หยุดอยู่ตรงไหน หยุดนานแค่ไหน หยุดกี่วินาที นี่จิ้มตรงนี้เลย ตามนี้เลยครับ จิ้มง่ายๆเลยจึ๊ก ปึ๊บ สามารถเปลี่ยนพื้นหลังได้นะครับ จับยืดหดเปลี่ยนพื้นหลังได้นี่ คราวนี้การเปลี่ยนผ่าน อันนี้ก็คือการระหว่างที่คลิปผ่านไปก็คือ transition นั่นเองนะครับ ว่าอยากให้มันมีลูกเล่นแบบไหนก็จิ้มจิ้มเลือกเลือกเอานะครับ อันนี้ค่อนข้างง่ายนะ ดูแล้วก็ดูปุ๊บก็เข้าใจเลยนะครับ ต่อไปคลิปจะทำภาพนิ่งให้มีการเคลื่อนไหว เขาก็ทำง่ายๆครับ จิ้มจิ้มจิ้ม นะครับ การทำเพลงเพลงพื้นหลังจะใส่เพลงไงจิ้มเพลงเข้าไป แล้วมันก็จะมีเพลงให้เราเลือก แล้ววิธีเลือกเลือกยังไง จิ้มจิ้มเอา จิ้มฟังจิ้มฟัง ถ้าถูกใจก็กดเครื่องหมายถูกมา สามารถจะเลื่อนนู่นเลื่อนนี่ได้อีก ชอบเลยครับ อันนี้เป็นการทำ keyframe นะครับ ถ้าเป็นแอปตัดต่อแบบที่อยู่บนโทรศัพท์บนคอมพิวเตอร์เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกการทำ keyframe จะยืดหด วืบวาบวูบวาบทำวิดีโอให้มันวูบวาบได้ เนี่ยเจ๋งมากครับ การพากย์เสียง กดปุ่มไหนพากย์ยังไง การนำเข้าเพลงจากที่อื่นนะครับ นี่จิ้มจิ้มจิ้ม คือ ดู ไอ้ บทเรียนช่วยสอนเนี่ยครับ ดูเพื่อเป็นไกด์เฉยนะครับ แล้วก็พอเราใช้งานจริงๆอ่ะมันจะคลิกเลื่อนเลื่อนเลื่อนจะเข้าใจเองเลยครับ จะหาเจอง่ายมากเลยว่า อ๋อทำแบบนี้เอง ทำบ่อยๆก็จะเข้าใจเลยแหละนะครับ อันนี้คือฟิลเตอร์ปรับแต่ง นะครับ เป็นพวกเอฟเฟกต์ภาพนะครับ แบบภาพเป็นวินเทจอะไรพวกนี้ฟิลเตอร์อะไรทั้งหลาย ก็จิ้มจิ้มเอา อันนี้เป็น Picture in Picture นะครับ ก็คือเอาวิดีโอหรือภาพนิ่งอีกตัวหนึ่งมาซ้อนในวิดีโอของเรา ให้เป็นวิดีโอขนาดเล็กที่อยู่ในจอเดียวกันอย่างนี้นะครับ สามารถทำเบลอได้ด้วยนะครับ นี่เบลอหน้า เขาทำเบลอหน้าได้ โอ้เขาทำสติกเกอร์ให้มันดุกดิกดุกดิกได้ด้วยนี่ จิ้มดุกดิกได้เลือกเอาครับ เลือกเอา ผมว่าที่เขาให้มาใช้แบบฟรีๆเหลือเฟือครับ เนี่ยก็ใส่ตัวหนังสือ ตัวหนังสือก็มีให้เลือกเยอะนะครับ มีหลากหลายรูปแบบมาก ค่อนข้างดีเลย แล้วมันก็จะเคลื่อนไหว ตัวหนังสือเคลื่อนไหวให้เราเองด้วยนะ เจ๋งมากครับ อยากชอบเลย เราจะแก้ไขข้อความตรงไหน นี่จะอยากเปลี่ยนฟอนต์จะเอาเข้าฟอนต์เข้ายังไง มีบอกอย่างละเอียดครับเนี่ย อันนี้ก็คือการเจาะแบบตัวถ่ายฉากเขียวฉากน้ำเงินนะครับ chroma key ตัดให้มันฉากหลังสีเขียวออกไป แล้วก็เราเอาวิดีโอตัวนี้ไปซ้อนกับ วิดีโออีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยครับ แล้วก็การ ผสม นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับ Picture in Picture นะครับ แต่ว่า อันนี้จะเป็นคล้ายๆกับPhotoshop อะซ้อนภาพซ้อนภาพ แต่อันนี้เราซ้อนวิดีโอให้มันทับกัน นี่ เอฟเฟกต์นี่ก็เหมือนกันมี อะไรบ้าง สุดท้ายเนี่ยครับ การ export ไฟล์ คือแชร์ไฟล์ออกไปเนี่ยก็จิ้มด้านบนขวา แล้วก็ export เป็นรูปแบบอะไร ค่อนข้างครบครับ ในบทเรียนนี้ครบแล้วก็ง่ายและสั้นนะครับ ผมว่าน่าใช้มาก ๆ เลยครับ เดี๋ยวขอจิ้มกลับมาคืนก่อน ครับ ยังไงก็ไปฝึกตัดต่อกันบ่อยๆนะครับ จะได้คล่อง จะได้มีคอนเทนต์ลงกันทุกวันทุกวันนะครับ แล้วก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับ จะมีเทคนิคการถ่ายภาพถ่ายวิดีโออย่างนี้ลงเรื่อยๆนะครับ ติดตามได้ในทุกช่องทางนะครับ